อ่าสวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้นะครับก็จะมาต่อกับเรื่อง พาราโบลานะครับการวาดกราฟพาราโบลาอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะจะมาอยู่กันกับหัวข้อพาราโบลาที่กำหนดด้วยสมการ y เท่ากับ a คูณกับ x ลบ h ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับเมื่อ a ไม่เท่ากับศูนย์นะเราจะมีวิธีการทำยังไงและกราฟของสมการแบบนี้ในรูปแบบนี้จะเป็นลักษณะแบบไหนเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันเลยนะครับก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวครูจะมาสรุปให้ฟังนะว่ากราฟรูปแบบนี้มันจะมีหน้าตาเป็นแบบไหน นี่หัวข้อในวันนี้คือหัวข้อที่สามเลยเนาะ y เท่ากับ a คูณกับ x ลบ h ทั้งหมดยกกำลังสองครับกราฟของมันนะครับจะมีลักษณะเป็นแบบนี้ครับ อืม นี่นะ ครั้งที่แล้วนะครั้งที่แล้วนะครับ ครั้งที่แล้วนะครับนี่ตอนแรกสุดเลยกราฟเป็นแบบนี้ถูกไหมจากนั้นครับกราฟก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ถูกไหมครับแต่คราวนี้ครับกราฟของเราครับจะไปซ้ายขวาได้นะฮะโดยที่นี่ โดยที่รูปนี้เป็นซ้ายขวานะครับเป็นไปทางขวานี่นะครับซึ่ง มันจะเลื่อนไปทางขวาเท่าไหร่ล่ะเราดูจากไหนดูจาก h ครับ อ่า h ของเราเป็นเท่าไหร่แล้ว h เนี่ยดูจากไหนล่ะนี่สมการมันจะอยู่ในรูปของ x ลบ h ทั้งหมดยกกำลังสองถ้าเราเจอว่ามันมีตัว h นะ x ลบ h นะฮะ ให้เรารู้เลยว่ากราฟเนี่ย มันจะต้องเลื่อนไปทางซ้ายไม่ก็ขวานี่แหละฮะโอเค และที่สำคัญที่หลายคนมักจะผิดคือเครื่องหมายครับ ตรงนี้ต้องเป็นเครื่องหมายลบนะครับเพราะฉะนั้นค่า h ของเราอ่ะจะต้องเป็นเครื่องหมายตรงข้าม เดี๋ยวลองมาดูกันว่ามันจะตรงข้ามยังไงโอเคมาดูครับ รูปแบบแรกนะครับถ้า a มากกว่าศูนย์นะจำได้ไหม a เป็นศูนย์เนี่ยพาราโบลาเป็นรูปไงครับ หงายครั้งที่แล้วเราก็เช็คชื่อด้วยด้วยวิธีนี้ไปแล้วเนาะนะครับพาราโบลาจะหงายอ่า แล้วจุดต่ำสุดล่ะ พาราโบลาหงายเนี่ยจะต้องมีจุดต่ำสุดถูกไหมครับจุดต่ำสุดเนี่ยก็จะอยู่จุดนี้ ซึ่งไอ้จุดนี้เขาเรียกว่าจุดศูนย์อ่าขออภัย x ต้องขึ้นมาก่อนอ่า ก็ต้องเป็นจุด h นะแล้วก็ศูนย์ใช่ไหม เพราะว่าตรงนี้เป็นอ่าแกน x นะอ่าอ่าตรงนี้ x เป็นเท่ากับ h อ่าแล้ว y คือศูนย์นะครับเนี่ย y มันอยู่ตรงเส้น y พอดีเส้นแกน x พอดีนะฮะ จึงเป็นจุด h ศูนย์นะครับ แกนสมมาตรนะครับแกนสมมาตรไม่ใช่แกน y แล้วนะลูกมันเป็นแกน x เท่ากับ h ครับอืมนี่ครับ เราก็ต้องวาดเส้นตรง x เท่ากับ h มาก่อนนะฮะ นี่นี่เส้นนี้นะมันคือเส้นตรง x เท่ากับ h นะฮะเส้นนี้ x เท่ากับ h อืม ไอ้เส้นเนี้ยมันคือแกนสมมาตรนะครับโอเค นะฮะแกนสมมาตรจะไม่ใช่แกนเดิมและจะเป็นแกนใหม่นะแกน x เท่ากับ h นะครับเส้นตรง x เท่ากับ h โอเคเพราะฉะนั้น ค่าสูงสุดมีไหม ไม่มีนะค่าสูงสุดไม่มีนะครับแก้ไขหน่อยนะนั่นค่าสูงสุดไม่มีใช่ไหมลูกพาราโบลาหงายเนี่ยไม่มีค่าสูงสุดมันต้องมีค่าอะไรครับ ค่าต่ำสุดนะครับค่าต่ำสุดนะ อืม ค่าต่ำสุดของมันคือ จำได้ไหมค่าต่ำสุดดูจากไหนครับดูจาก y ครับเหมือนเดิมครับอันนี้เป็นศูนย์ค่าต่ำสุดของมันก็คือศูนย์นะครับ อ่าอันนี้คือกราฟแบบแรกนะครับแบบถัดมาครับ อันนี้กรณีที่ a เป็นบวกเนาะถ้า a เป็นลบล่ะ a เป็นลบก็อย่างที่รู้กันนะครับ ว่าพาราโบลากราฟมันก็จะ คว่ำอ่าเป็นพาราโบลาคว่ำนะครับ เป็นพาราโบลาคว่ำนะ อืม อืมเหมือนเดิมเนี่ยทุกอย่างเหมือนเดิมเลยครับอืมพาราแค่เป็นแค่เปลี่ยนจากหงายเป็นคว่ำนะฮะ จุดสูงสุดนะฮะก็จะเป็นจุดตรงนี้คือจุด เอช ศูนย์ ถูกไหม เอช ศูนย์ นะครับแล้วแกนสมมาตรก็เหมือนเดิมครับเป็น เส้นตรง x เท่ากับ h อันนี้คือเส้นตรง x เท่ากับ h นะ x เท่ากับ h นะครับ ก็คือเส้นตรง x เท่ากับ h นะอ่าทีนี้ก็จะมีค่าสูงสุดครับค่าสูงสุดของมันคือ ดูที่ y ก็คือศูนย์นะครับ y จะได้มากสุดแค่ศูนย์นะฮะกราฟในลักษณะนี้ โอเคเดี๋ยวเรามาลองดูโจทย์จริงๆกันบ้างอ่าอันนี้สรุปไปแล้ว คร่าวๆนะครับ โอเคไป อันนี้เราเรียนแล้ว ถึง นี่ มาเริ่มกันเลยนะครับ ตัวอย่างที่สามครับจงเขียนกราฟของสมการ y เท่ากับลบสอง x บวกหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสองนะครับกราฟนี้จะเป็นกราฟอะไรครับพาราโบลาอะไรหงายหรือคว่ำครับ สังเกตว่าหน้าดูหน้า A อ่าดูที่หน้า A เหมือนเดิม ซึ่ง A ของเราอยู่หน้าวงเล็บนี่นะนะ A เนี่ยรูปต่อไป A ของเราอยู่หน้าวงเล็บซึ่งหน้าวงเล็บเนี่ยเป็นลบพาราโบลาก็ต้องเป็นพาราโบลา หงายหรือคว่ำครับ คว่ำนะครับคว่ำ ที่มีเส้นตรงอะไรเป็นแกนสมมาตรครับเส้นตรง x เท่ากับ ลบหนึ่งเป็นแกนสมมาตรเครื่องอ่าถ้าตรง h เนี่ยถ้า h เนี่ย เป็นหนึ่งนะ อ่าเราก็จะต้อง อ่าเนี่ยนะถ้าอันนี้เป็นหนึ่งใช่ไหม h ของเราก็จะคือลบหนึ่งนะครับอันนี้ h ของเราเท่ากับลบหนึ่งเครื่องหมายมันจะเป็นเครื่องหมายตรงข้ามนะครับ เครื่องหมายจะต้องกลับเครื่องหมายเป็นเครื่องหมายตรงข้ามนะอ่า สมมุติสมมุตินะครับถ้าสมมุติว่าเป็น อ่า x เป็นสองนะฮะ h ของเราก็ต้องเป็น สองนะเออนี่ฮะดูดังนี้นะลูกนะครับ มันเกิดจากอะไรล่ะ มันเกิดจากตรงนี้ครับ อ่าสังเกตว่า รูปทั่วไป รูปมาตรฐานของเรานี่นะฮะมันจะต้องเป็นเครื่องหมายลบถูกไหม ทำยังไงล่ะจากบวกเป็นลบยังไงล่ะที่จริงอันเนี้ยมันก็คือ ลบสองคูณกับ x ลบกับลบ หนึ่งทั้งหมด ยกกำลังสองนี่ไง จริง h ของเราก็คือมันต้องเป็นเครื่องหมายลบใช่ไหมโอเคมันเป็นเครื่องหมายลบแล้วพอมันเป็นเครื่องหมายลบปุ๊บ h ของเราก็คือลบหนึ่งนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมถึงเป็นเครื่องหมายตรงข้ามนะครับเพราะว่านี่ต้องเป็นเครื่องหมายลบนะเราต้องแปลให้เป็นเครื่องหมายลบก่อน อ่านี่ลบเจอลบเป็นบวกนี่มันเลยคิดเป็นบวกอย่างนี้เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะในวงเล็บ h ต้องเป็นเครื่องหมายตรงข้ามนะครับ ทีนี้ครับ มาต่อนะ อ่าเพราะฉะนั้นมันเป็นพาราโบลาคว่ำในเมื่อมันเป็นพาราโบลาคว่ำปุ๊บต้องมีจุดอะไรครับ จุดสูงสุด แล้วจุดสูงสุดคือจุดอะไรครับ จำได้ไหม h ศูนย์ก็คือลบหนึ่งแล้วก็ศูนย์อ่านี่ค่าสูงสุดล่ะ ค่าสูงสุดคือดูจาก y ก็คือศูนย์นั่นเองเหมือนเดิมครับ อ่ามาลองวัดกราฟครับ y เท่ากับ ลบสองคูณกับ x บวก หนึ่งทั้งหมดยกกำลังสอง อ่าทีนี้ก็แทนค่าครับ แทน x เป็นลบสามนะครับ แทนเร็วๆเลยลบสามบวกหนึ่งได้ลบสองลบสองยกกำลังสองได้สี่ สี่คูณลบสองเป็น ลบแปดนะครับได้ลบแปด ต่อมาครับสองครับสองบวกหนึ่งเป็น อ่าลบสองบวกหนึ่งเป็นลบหนึ่งลบหนึ่งยกกำลังสองได้หนึ่ง หนึ่งคูณลบสองได้ลบสอง ต่อมาครับหนึ่งลบหนึ่งลบหนึ่งบวกหนึ่งได้ศูนย์ ศูนย์ยกกำลังสองได้ศูนย์ ศูนย์คูณลบสองก็ได้ศูนย์ ต่อมาครับศูนย์แทน x เป็นศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งคูณกับลบสองได้ลบสอง สุดท้ายครับแทน x เป็นหนึ่งครับหนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองยกกำลังสองได้สี่ สี่คูณกับลบสองได้ลบแปดนะครับอ่าก็จะได้สมการของ y เท่ากับลบสอง x บวกหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสองเนี่ยเป็นเท่าไหร่พอดกราฟเลยก็จะได้เป็นลบสามกับลบแปดลบสามกับลบแปดจุดนี้ลบสองกับลบสองจุดนี้ลบหนึ่งกับศูนย์ x เป็นลบหนึ่ง y เป็นศูนย์ก็จุดนี้ทีนี้ก็ศูนย์ x เป็นศูนย์ y เป็นลบสอง x เป็นหนึ่ง y เป็นลบแปดก็จุดนี้นะแล้วก็ลากเลยครับลากสมการเลยปึ๊บอืมนะไม่มีความตรงเลยอืมนี่เป็นแบบนี้นะครับนะกราฟก็จะวิ่งลงไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับทีนี้ก็จะได้แหละว่าจุดสูงสุดของกราฟนี้คือจุดไหนฮะตรงนี้ฮะคือศูนย์ หนึ่งนะนี่ค่าสูงสุดของเราคือจุดสูงสุดคือลบหนึ่ง ศูนย์ขออภัยลบหนึ่ง ศูนย์นะค่าสูงสุดของเราก็คือศูนย์ก็ดูจาก y นี่เป็นพาราโบลาความนี่เหมือนกับข้างบนที่เราเขียนไว้เลยเนาะโดยที่มีแกนสมอ่ามีแกนสมมาตรคืออะไรเส้นตรง x เท่ากับลบหนึ่งอ่าเดี๋ยวครูว่าลองวาดเส้นตรง x เท่ากับลบหนึ่งให้ดูนะครับจะได้เห็นภาพนะนี่นะฮะนี่นี่คือเส้นตรง x เท่ากับลบหนึ่งนะฮะนี่ไงอ่าเส้นนี้เพราะฉะนั้นจุดสีม่วงเนี่ยฮะก็คือเส้นตรง x เท่ากับลบหนึ่งเนาะนี่ไง x เป็นลบหนึ่งทั้งหมดเลยถูกปะนี่ลบหนึ่ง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 หมดเลยเส้นตรง x เท่ากับลบหนึ่งนะครับเป็นแกนสมมาตรนั่นเองนะครับโอเคนะมาต่อข้อถัดมานะครับข้อนี้ครับพิจารณาสมการกราฟของสมการ y เท่ากับ x ลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสองนะครับเหมือนเดิมครับกราฟนี้เป็นพาราโบลาอะไรครับหงายหรือคว่ำครับดูหน้าฮะดู a ฮะ a อยู่หน้าวงเล็บนะครับซึ่งเป็นมันไม่มีอะไรเลยเนี่ยที่จริงมันเป็นเลขอะไรอยู่เออมันมีเลขหนึ่งแอบอยู่ถูกไหมเพราะฉะนั้นหนึ่งมันเป็นบวกหรือลบบวกนะเพราะฉะนั้นต้องเป็นพาราโบลาหงายนะครับพาราโบลาหงายที่มีเส้นตรงอะไรครับ x เท่ากับอะไรในวงเล็บเครื่องหมายตรงข้ามก็เป็นจากลบหนึ่งก็เป็นหนึ่งนะฮะ x เท่ากับหนึ่งเป็นแกนสมมาตรครับ เพราะฉะนั้นจุดครับพาราโบลาหงายนะฮะ พาราโบลาหงายต้องมีจุดสูงสุดหรือต่ำสุดครับ จุดต่ำสุดนะครับจุดต่ำสุด จุดต่ำสุดคือจุดอะไรครับ จุด หนึ่งแล้วก็ศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นค่าต่ำสุดของมันคือ ศูนย์นะโดยจากข้างหลังศูนย์นะครับ หาพิกัดครับ พิกัดหาพิกัดเลย พิกัดอ่าขอเป็นอ่า อืมเลขอะไรดีครับ หนึ่งครับ สองครับสามครับ ศูนย์ครับ ลบหนึ่งครับ โอเคเพราะฉะนั้นจะได้ y เป็น y เท่ากับ x ลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสองนะอ่า ก็แทนค่าเลยนะ x เป็นลบหนึ่งครับแทนเข้าไป ลบหนึ่งลบกับหนึ่ง ได้ศูนย์นะศูนย์ยกกำลังสองก็ได้ ศูนย์นะครับ อืมต่อมาครับ แทน x เป็นศูนย์ครับ แทน x เป็นศูนย์ ศูนย์ลบหนึ่งก็ได้ลบหนึ่งลบหนึ่งยกกำลังสองได้ หนึ่ง ต่อมาครับแทน x เป็นหนึ่ง หนึ่งลบหนึ่งเป็นศูนย์ ศูนย์ยกกำลังสองได้ศูนย์นะครับโอเคขออภัยตรงนี้คิดเลขผิดนะ ตรงนี้นะฮะเป็นลบหนึ่งนะลูกลบหนึ่ง ลบกับอีกหนึ่งเป็นลบสองลบสองยกกำลังสองได้ สี่เออขอโทษด้วยนะพลาดนิดนึง ต่อมาสองแล้วกัน x เป็นสอง แทน x เป็นสองครับสองลบหนึ่งได้ หนึ่ง หนึ่งยกกำลังสองก็ได้ หนึ่งนะครับ สามครับสาม ลบหนึ่งเป็นสอง สองยกกำลังสองได้สี่อ่านี่ สวยงามแล้วนะครับ ได้กราฟของสมการ y เท่ากับ x ลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสองได้เป็น x เป็นลบหนึ่ง y ต้องเป็น สี่จุดไหนจุดนี้ ต่อมา x เป็นศูนย์ y เป็นหนึ่งจุดนี้ x เป็นหนึ่ง y เป็นศูนย์จุดนี้ x เป็นสอง y เป็นหนึ่งจุดนี้ x เป็นสาม y เป็นสี่จุดนี้ โอเคนะครับเราก็วาดกราฟเลย ปึ๊บ ปึ๊บ เบี้ยวอีกแล้ว ปึ๊บ สมมุติว่าตรงนะฮะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะเห็นว่ามันเป็นพาราโบลาหงายแล้วจุดต่ำสุดของมันคือจุด ตรงนี้คือ หนึ่ง แล้วก็ศูนย์นะครับจุดหนึ่งศูนย์ค่าต่ำสุดของมันก็คือศูนย์นะครับดูจากค่า y นะครับดูจากค่า y นั่นเองนะตรงกับที่เราเขียนไว้เลยนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับอันนี้คือสมการพาราโบลารูปแบบที่สามนะครับที่มันเป็นอยู่ในรูป y เท่ากับ a คูณกับ h ลบ h ทั้งหมดยกกำลังสองอย่าลืมนะ a อยู่ไหน h อยู่ไหนในวงเล็บอย่าลืมครับ h ต้องเครื่องหมายตรงข้ามนะครับ ถ้าจะตอบเอา h มาต้องเป็นเครื่องหมายตรงข้ามนะ โอเคงั้นวันนี้เอาไว้เท่านี้นะครับสำหรับหัวข้อนี้เดี๋ยวเจอกันหัวข้อถัดไปนะสวัสดีครับ